พริกแล้วนะคะ แกงสิบสองเดือน ใส่กระดูกหมู แกงสิบสองเดือน แกงสิบสองเดือน โขลกน้ำพริกก่อนนะจ๊ะ โขลกพริก โขลกพริกหอมๆนะ เอาไม่เอาพริกป่นใส่ <laughs> เลยทำงานแหลกนะสิเนาะ เอาพริกเม็ดใส่นะ เอาพริกเม็ดใส่ <laughs> ตำสิบสอง แกงสิบสองเดือน อืม น้ำพริกอ่องเหรอ น้ำพริกอ่องเหรอ อืม ลูกบอกอยากกินน้ำพริกอ่องเหรอ อืม อันนี้จะแกงนี่เหรอ น้ำพริกอ่อง ใส่พริกป่นใส่นะเนาะ จะได้แหลกไวนะคะ แกงสิบสองเดือนนะคะ แกงปีใส่ดูกหมูนะคะ ปีกล้วย ปีกล้วยใส่ดูกหมูนะคะ ดูกหมูมาแช่แล้ว คนเล็ก วันหยุดของเขา วันนั้นเห็นลูกซื้อมานะคะ ลูกซื้อแกงปีมานะคะ ย่า เออ ลูกชอบกินนะคะ สมัยก่อนนะคะ แม่ทำแกงปี คนเล็กยิ่งชอบใหญ่เลยนะจ๊ะ นี่นะคะโขลกน้ำพริกก่อน น้ำพริกนี่แหลกยาก คั่วน้ำพริกแล้วนะคะ คั่วน้ำพริก คั่วน้ำพริกก่อน คั่วน้ำพริกหอมๆนะ ใส่ปลาร้าด้วย ปลาร้า ปลาร้า น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าหม่ำหรือเปล่า เออ น้ำปลาร้าไหม ใส่กะปิก็น้ำปลาร้า คั่วน้ำพริกหอมๆ ตามด้วยกระดูก ตามด้วยกระดูก ใส่หมดเลย ตามด้วยกระดูก กระดูกหมู คั่ว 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 เริ่มหอมแล้วนะคะ แกงปีนะคะ แกงสิบสองเดือน คั่วแล้ว คั่วหมูก่อนนะคะ ให้มันหอมก่อน หรี่ไฟมันนะคะ คั่วก่อน คั่วมันจะไม่คาวนะคะ ให้หมูนะคะไม่คาว หอมนะคะ หอมเตะจมูกมากเลย ใส่น้ำไปแล้วนะคะ นี่ ใส่น้ำไปแล้วจ้ะ ขั้นตอนแกงปีนะคะ เดี๋ยวดูตอนต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคุณย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ